สวัสดีครับผมครูปริญญาทองบุญเหลือครูโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลยก์รับผิดชอบสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในส่วนของวิทยาการคำนวณนะครับ ซึ่งจากการจัดการเรียนการสอนนะครับในระดับชั้นป .1 ถึงป .6 เนี่ยนะครับผมพบปัญหาในส่วนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะครับพบว่านักเรียนเนี่ยยังไม่สามารถ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายได้ดีเท่าที่ควรเนื่องจากว่า
การทำซ้ำแบบ
นักเรียนเนี่ยยังไม่เข้าใจกระบวนการนะครับ
โดยเป็นการทำซ้ำแบบมีเงื่อนไข
หรือการคิดเชิง คำนวณ นะครับแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับจึงต้องมีการ
อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปเมื่อวิดีโอที่แล้ว
เปรียบเทียบตัวอย่างนะครับหรือ
เรื่องฟุตบอล 10 ลูก
นำเรื่องราวในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับแต่ละคน
ที่ครูบอกว่า สุรเชษฐ์
นะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับมา
เปิดไปเตะบอลเข้าประตู 10 นาที
อธิบายนะครับมาชี้แจงนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเรานั้นก็ยังมี
ให้ได้10 ลูก ดังนั้นถ้าอยากให้ถึง10 ลูกใน 10 นาที
วิทยาการคำนวณหรือการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน อยู่ใน
สุรเชษฐ์จะต้อง
ชีวิตเราตลอดเวลา
ครับ
นะครับ
ต่อไหม
โดย นะครับมาตรฐานการเรียนรู้นะครับในสาระที่
1 2 นะครับคำตอบจนกว่ามันจะได้เงื่อนไขคือใน 10 นาที
4นะครับเทคโนโลยี มาตรฐานที่ว 4.2 นั้นนะครับได้ให้นักเรียนเข้าใจนะครับและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบ
ครูจะต้อง ครบ 10ลูก และได้ครบ10 ลูกภายใน 10นาทีด้วย
ในชีวิต
เลย
นะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระบบ
นะครับ อันนี้คือการทำซ้ำแบบ
โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้
มี ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ย
การทำงานและการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ
มันเป็นการดูผ่านจอเฉยๆ นะครับ
รู้เท่าทันและมีจริยธรรม
ไม่มีอะไรเลย ดูผ่าน PowerPoint เฉยๆ
รวมไปถึงตัวชี้วัดที่
ในวันนี้เราจะลองมาดูกัน
6.2 นะครับ พูดถึงในเรื่องของการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเพื่อแก้ปัญหา ในชีวิตประจำวันนะครับและตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมพร้อมทั้งแก้ไขซึ่งการจัดการเรียนการสอนของผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับหรือการนำเรื่องสิ่งต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับมา พูดคุยกันมาอภิปรายกันว่า ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนั้น นะครับสิ่งที่นักเรียนชอบสิ่งที่นักเรียน มีใจนะครับ ได้ มีขั้นตอนอย่างไรนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับบนหน้าจอขณะนี้นะครับ นักเรียนเขาได้ ทำการเล่นเกมนะครับซึ่งเป็นเกมที่เขาชอบเป็นเกมที่เขาถนัดเป็นเกมที่เขาอยากเล่น ถามว่าทำไมผมถึงต้องให้เล่นเกมพวกนี้นะครับ เกมที่ผมให้เล่นนะครับให้เขาเลือกมาเองและให้นักเรียนนะครับได้วิเคราะห์ว่าเกมเหล่านี้นะครับมีขั้นตอนการทำงานอย่างไร นะครับมีการเล่นอย่างไรนะครับโดย จากภาพนะครับจะเห็นได้ว่า หลากหลายเกมเลยนะครับหลากหลายเกมยังไม่พอยังหลากหลายอุปกรณ์นะครับอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับของนักเรียนเองซึ่งก็ แต่ละรุ่นหลากรุ่นกันไปนะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้วิเคราะห์นะครับ และเรียนรู้ปัญหาว่าเกิดจากอะไรนะครับนะ ถ้าเกมนั้นมีข้อผิดพลาดนะครับ เมื่อ ตรวจสอบแล้ว เนี่ยในบนอุปกรณ์ต่างๆ มีข้อผิดพลาดเหมือนกันไหม นะครับ ให้นักเรียนได้วิเคราะห์เล่นและวิเคราะห์ขั้นตอนการทำงาน รวมถึงนะครับการทำซ้ำนะ การทำซ้ำอย่างเกมที่ท่านเห็นอยู่ นะครับ ก็เป็น โปรแกรมหรือเป็นเกมที่เกี่ยวกับการโยนผลไม้ออกมาบนหน้าจอ นะครับ ซึ่งก็จะมีกระบวนการของการทำซ้ำหรือการวนซ้ำอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนนะครับได้ทดลองเล่น นะก็ได้เรียนรู้ไปด้วยว่า มีขั้นตอนการเล่นอย่างไรนะครับ และถ้าเราจะนำมาออกแบบโปรแกรม ให้ได้ผลแบบนี้เราต้อง ทำซ้ำอย่างไร หรือซ้ำแบบสุ่ม หรือซ้ำแบบมีเงื่อนไข หรือแทรกเงื่อนไขอื่นๆลงไป ให้เกมนั้นมีความสนุกและมีความตื่นเต้นนะครับ ซึ่งการเล่นนะครับ เกมต่างๆนี้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และนำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนในชั่วโมง หรือ การ ลำดับขั้นตอนนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ เกิดปัญหาตรงไหนบ้าง และแก้ไขอย่างไรนะครับ จึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องให้เล่นเกมบนหลากหลายอุปกรณ์ ซึ่งเมื่อเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิเคราะห์จากเกมที่เล่นนะครับ โดย คุณครูนะครับได้สร้าง Padlet ขึ้นมาให้นะครับ และให้นักเรียนได้ตอบกันเข้ามาว่าเกมที่ตนเองเล่น มีปัญหาอย่างไร มีขั้นตอนอย่างไร นะครับ และมีตรงไหนที่เกี่ยวกับการทำซ้ำหรือการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายบ้าง นะครับ เมื่อวิเคราะห์กันเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้นำมา ทดลองเขียน ซึ่ง ในการเขียนเนี่ยก็จะมีทั้งบน Scratch นะครับ และบน เว็บโค้ด ทำไมถึงต้องใช้เว็บโค้ดนะครับ เนื่องจากว่าโรงเรียนของเรานะครับ ได้รับการสนับสนุนนะครับ อุปกรณ์นะครับจาก DEPA หรือ DEPA นะครับ ในการจัดการเรียนรู้ตามโครงการ Coding นะครับ for Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทยนะครับ เราได้นำสนับสนุนอุปกรณ์มา จึงได้นำอุปกรณ์เหล่านี้มาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ โดย Microbit เนี่ยข้อดีของเขาก็คือ มีเว็บจำลองให้นักเรียนได้ทดลองทำทดลองเล่นก่อน นะครับ เมื่อนักเรียนได้ทดลองทำทดลองเล่นแล้ว ก็ดูในแบบจำลองได้ เมื่อเรียบร้อยแล้วคิดว่าโปรแกรมของตนเอง หรือคิดว่าโค้ดของตัวเองไม่มีปัญหาแน่ๆ ก็ให้ทำการ อัปโหลดลงไปในบอร์ดนะครับ และพิสูจน์ดูว่า บอร์ดของเราหรือโปรแกรมของเรานั้นใช้งานได้ตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ และมีปัญหาในการทำงานหรือไม่ ถ้ามีปัญหาปัญหาอยู่ตรงไหน จะต้องแก้ไขอย่างไร นะครับ ซึ่งนักเรียนเขาจะได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงนะครับ พบปัญหาจริง นะครับ เพื่อจะได้แก้ปัญหาได้ถูกต้อง และอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนก็ได้ตั้งใจทำกันอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าลุ้นนะครับว่าโปรแกรมของตัวเองจะมีปัญหาใด ๆ หรือไม่ นะครับ จะประสบความสำเร็จตามที่ตนเองต้องการหรือไม่ นะครับ ซึ่งเมื่อเรียนเสร็จแล้วทดสอบนอกจากทดสอบด้วยการเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ยังมีการทดสอบด้วย
ดูกันเลย
Kahoot นะครับ ซึ่งใน Kahoot เนี่ยผมก็ได้นำคำถามต่างๆนะครับ ไปใส่ไว้นะครับและได้ใช้ฟังก์ชันของ
คำถาม
Robot Run นะครับ ซึ่ง Robot Run เนี่ยนอกจากคำถามที่เราใส่ไปใน Kahoot แล้ว ยังสร้างสรรค์ความสนุกความตื่นเต้นให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนบางคนนะครับ
ครูได้แนะนำเบื้องต้นไปแล้วครูขอข้ามไปเลยแล้วกัน
อาจจะยังไม่เข้าใจในส่วนของโปรแกรม หรือนะครับยังไม่สามารถ
คำถามเกี่ยวกับ Scratch เบื้องต้น
ขยายความหรือทำความรู้ของตนเองออกมาได้นะครับ แต่เมื่อ เล่นผ่านเกม Kahoot ปรากฏว่านะครับ ช่วยให้มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น เนื่องจากว่ามีการกระตุ้นการเรียนรู้นะครับ การตอบคำถามต่างๆ ที่ต้องใช้ความถูกต้องและความรวดเร็วนะครับ
ใครที่นั่ง
ซึ่งความถูกต้องและความรวดเร็วของนักเรียนแต่ละคนนั้นก็ไม่เท่ากันนะครับ มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่เมื่อนักเรียนมีความสนุกสนาน นักเรียนบางคนอาจจะยังไม่รู้ตัวเลยว่า เราได้รับความรู้จากการเล่นเกมเกมนี้แล้ว นะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนเล่นกันไปเนี่ยนะครับ ก็พบว่า จากภาพบรรยากาศนะครับ จะเห็นว่านักเรียนมีความสนุกสนานนะครับ เมื่อเข้าสู่ในส่วนของตัวเกม เมื่อต้องผ่านในส่วนของต่างๆ ที่ได้ทำการตั้งเงื่อนไขไว้นะครับ นะ ซึ่งนักเรียนนี้ตื่นเต้นกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับ เป็นแบบทดสอบหรือเป็นการสอบ แบบที่นักเรียนมีความสนุก มีความตื่นเต้น ไม่รู้สึกน่าเบื่อ นะครับ นักเรียนบางคนเมื่อทดสอบเสร็จแล้ว ยังจะขอทดสอบอีกรอบนะครับ เนื่องจากว่ามีความสนุกสนานนั่นเองนะครับ และในส่วนนี้นะครับ เมื่อ <coughs> นักเรียนสามารถประมวลผลความรู้ของตัวเองได้แล้วนะครับ ก็สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ ในส่วนต่างๆอีกได้นะครับ ซึ่งผลงานหนึ่งนะครับที่ภาคภูมิใจก็คือนักเรียนนะครับ สามารถสร้างโครงงานนะครับ เกี่ยวกับไมโครบิตได้โดยเป็นระบบ ป้องกันหรือแจ้งเตือนอันตรายที่เกิดที่ห้องสุขา เช่น การลื่นล้ม หรือ การขอความช่วยเหลือจากห้องสุขานั่นเอง นักเรียนเป็นคนคิดค้นนะครับ และทดสอบทดลองกับบอร์ดไมโครบิตนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนมานั่นเองนะครับ ขอเชิญไปรับชมและรับฟังครับ
ศึกษาปีที่ 5/2ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายกฤณาคงสุขอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/1ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายรัชนนท์เอวันอยู่ชั้นประถมศึ ษาปีที่6/1ครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลยก์จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โดยวันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงการเรื่องการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำโดยใช้บอร์ดไมโครบิตครับ โดยบอร์ดตัวแม่นั้นจะทำหน้าที่ รับสัญญาณจากบอร์ดตัวลูก และจะได้รับรหัสจากผู้ส่ง โดยบอร์ดตัวลูกนั้นจะติดอยู่กับผู้คนใช้
โดยบอร์ดตัวลูกจะมีวิธีการส่งข้อความไปยังบอร์ดตัวแม่2รูปแบบคือ 1. เมื่อบอร์ดตัวลูกได้รับการกระทบกระเทือนหรือตกสู่พื้น จะส่งข้อความไปหาบอร์ดตัวแม่ 2. เมื่อกดปุ่มจะส่งข้อความไปหาบอร์ดตัวแม่ครับ
เรามาเริ่มการทดลองการหกล้มกันเลยครับผมเป็นตัวแม่ครับ
ผมเป็นตัวลูกครับ
เรามาเริ่มการทดลองการหกล้มกันเลยครับผมเป็นตัวแม่ครับ
ผมเป็นตัวลูกครับ
ต่อไปเรามาจำลองสถานการณ์การกดปุ่มครับ ต่อไปเรามาจำลองสถานการณ์การกดปุ่มครับ
การทดลองสังเกตได้ว่าบอร์ดตัวลูกสามารถส่งสัญญาณไปหาบอร์ดตัวแม่ได้ อย่างที่คาดหวังไว้ครับ
สุดท้ายนี้พวกเราจากโรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไลยก์ ขอจบการนำเสนอ
ครับและต่อไปนะครับก็จะเป็นความคิดเห็นของนักเรียนนะครับที่เกี่ยวกับการเรียนในส่วนของการเขียนโปรแกรมอย่างง่าย นะครับ เรื่องของการทำซ้ำนะครับแบบมีเงื่อนไขและไม่มีเงื่อนไขหรือในรูปแบบต่างๆที่นักเรียนกำหนดให้นะครับขอเชิญไปรับชมและรับฟังครับ
ได้ประโยชน์อย่างไรกับการเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำครับผม
ได้ประโยชน์จากการทำโปรแกรมอย่างเป็นระบบ
ได้ประโยชน์จากการทำโปรแกรมแบบเป็นระบบอ้าวคนต่อไปได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ได้ประโยชน์จากการทำงานแบบไม่ต้อง เหนื่อย
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยคือไม่ต้องทำหลายรอบ ทำชุดเดียวแล้วเรียกใช้ทีเดียวนะครับ เชิญคนต่อไป ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ช่วยประหยัดเวลาครับในการเขียนครับ
ช่วยประหยัดเวลาในการเขียน
ใช่ครับ
เขียนได้เร็วขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เขียนแบบแค่อันเดียวแล้วก็ให้มันวนลูปไปเรื่อยๆ
ครับ โอเคครับคนต่อไป ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างครับจากการเรียนการเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำ
จะได้ไม่ต้องเขียนโปรแกรมหลายรอบครับ
จะได้ไม่ต้องเขียนโปรแกรมหลายรอบก็คือการเรียกมาใช้ว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับเรียกชุดคำสั่งมาใช้ สวัสดีครับ ได้ประโยชน์อย่างไรกับการเขียนโปรแกรมแบบทำซ้ำบ้างครับ
ช่วยประหยัดเวลาในการเขียนโปรแกรมครับ
ประหยัดเวลาในการเขียนโปรแกรม ประหยัดยังไงอธิบายหน่อยสิ
ไม่ต้องเขียนหลายรอบครับ
ไม่ต้องเขียนหลายรอบใช่ไหมครับประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย
และสุดท้ายนะครับก็เป็นในเรื่องของความคิดเห็นของนักเรียนนะครับที่อยากจะให้คุณครูนั้นจัดการเรียนการสอนแบบใดนะครับ
สวัสดีครับ
ซึ่งก็ได้สรุปมาในแพทเล็ตนะครับส่วนหนึ่งนะครับและก็ในส่วนของการสัมภาษณ์นะครับความคิดเห็นของนักเรียน
ในครั้งต่อไปนะครับจะให้คุณครูเนี่ยหรือคุณครูในโรงเรียนเนี่ย สอนในรูปแบบใดบ้างครับ
ใช้เป็น คลิปสอนครับและอาจจะมีเกมมาช่วยเสริมด้วยครับ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ
อ๋อ ก็คือการประยุกต์ใช้จากเกมนั่นเอง นะครับ เชิญคนต่อไปครับ
อยากให้คุณครูนะครับ สอนโดยการเผย ภาพเป็นตัวอย่างให้นักเรียนรู้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าจะต้องทำแบบอย่างไรบ้าง
โอเคครับเยี่ยมมากเลย
ให้ใช้เป็นคลิปวิดีโอหรือให้เป็นใช้เป็นเกมแล้วก็ให้นักเรียนมาตอบคำถามนะครับ
ดีมากๆเลยครับสวัสดี
อยากให้สอนแบบเกมครับ จะได้สนุกสนาน จะได้ไม่ต้องเครียด
เรียนรู้จากเกมว่างั้นเถอะนะครับ เกมไหนกันนะที่เราเล่นกันเมื่อสักครู่นี้ชื่อเกมอะไรนะ
เกม Scratch
Scratch Scratch เนี่ยคือโปรแกรมสำหรับเขียน โปรแกรมอย่างง่ายซึ่งนักเรียนก็มักจะนำมาประยุกต์เขียนเกมกันเพื่อเล่นกันเอง
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ